สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้ายในเจดีย์บางขุนพรหมก็มีหลายแบบหลายแม่พิมพ์ องค์นี้ก็เป็นหนึ่งในจำนวนแม่พิมพ์ ที่ปรากฏอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ค่อนข้างจะชัดเจน ด้านหลังถูกปั๊มตาวัดใหม่อับรถติดไว้ สีสันของน้ำหมึกน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความเก่า ธรรมชาติชัดเจน พิมพ์เส้นด้าย เอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือ เส้นสายต่างๆค่อนข้างจะเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม ใบหน้า ลำตัว เส้นแขน เส้นฐานนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์สำคัญที่สุดก็คือตรงฐานล่าสุด จะเป็นเส้นฐานที่ถูกตีคู่นะครับ พระองค์นี้มีความเก่าและก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สังเกตดูตรงผิวเนื้อนะครับ มีความสูงความต่ำ ซึ่งเป็นผิวที่เกิดจากปูนงอกขึ้นมา บางจุดก็งอกเป็นเม็ดเป็นก้อน เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน บางจุดก็งอกเป็นเส้นนะครับ การที่พระสมเด็จมีการงอกของปูนเป็นเส้น ก็เกิดจากธรรมชาติ ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ เพราะว่า พระบางองค์ก็มีปูนงอกเป็นเส้น ฝั่งขวาขององค์พระ บางองค์ก็ฝั่งซ้ายไม่แน่นอน บริเวณตรงมุมตรงขอบก็มีการงอกของปูน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ พระเก่าพระแท้พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนขี้กรุ ก็มีนิดหน่อยนะครับบ่งบอกว่าพระองค์นี้ ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ห่างน้ำแต่เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ด้านหลัง ก็เป็นหลังกระดาษ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีเว้ามีโค้งมีบิดมีเบี้ยวนะครับ ส่วนตาวัดเป็นลักษณะของสีน้ำเงิน สีดำๆที่เราเห็น ก็เนื่องจาก น้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุ มีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบตามมุมก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เราศึกษาสะสมพระสมเด็จบางขุนพรหม ศึกษาสะสมพระที่มีอายุเกิน150 ปี สิ่งที่ดูอันดับแรกก็ต้องดูความเก่า จากนั้นก็มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราต้องดูทั้งองค์ ไม่ใช่ดูเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆ ตามที่เราเคย ได้เรียนรู้มาจาก เซียนหรือจากในหนังสือ โดยนำเอาพระต้นแบบมาชี้ตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ ถ้าท่านศึกษาในแบบอนุรักษ์ เน้นในเรื่องของเนื้อหา เน้นในเรื่องของความเก่า เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ท่านก็จะมีโอกาสที่จะ ได้พระแท้ มาครอบครองบูชา ด้านข้างตามขอบก็มีรอยปรีรอยแยก และก็มีขี้กูลงไปเกาะจับติด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ ส่วนด้านใน เส้นสายก็ยังสมบูรณ์นะครับ เนื้อก็มีขาดแบ่งเป็นบางส่วน ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติ เป็นลักษณะของความเก่า คนที่ชอบพระที่มี ธรรมชาติจัดๆธรรมชาติที่ชัดเจน ก็จะชอบลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่า เป็นลักษณะที่ ธรรมชาติสร้างไม่ใช่มนุษย์ทำแล้วก็พระ แม่พิมพ์แบบนี้ ไม่มีทางที่จะเป็นพระปลอมได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นพิมพ์เส้นด้าย ที่พวกเซียนเขาไม่นิยมกัน การทำพระปลอม เขาต้องทำพระที่ คนนิยมเซียนนิยมถึงจะขายได้ราคาดี ประเภทพิมพ์ไม่นิยมเซียนไม่จับมาเล่น เขาก็ไม่คงทำปลอมขึ้นมา คิดง่ายๆสิ่งเหล่านี้ก็คือหลักธุรกิจนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ งดงามคลาสสิก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน นั่นก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง และก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะครับ เนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีรอยปริรอยแยก และก็มีขี้กูลงไปเกาะจับติด ส่วนนี้ เกิดจากธรรมชาตินะครับ บริเวณรอบๆใบหน้าก็มีลักษณะของ ปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นเป็นสาย เป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ พระเกศก็ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นสายของเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายมีความพลิ้ว มีแหว่งมีเว้า เป็นลักษณะของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พื้นผิวบริเวณ รอบๆพระเกศ ก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกแล้วก็เป็นวงแขนนะครับ เส้นนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา พิมพ์เส้นด้าย เส้นสายต่างๆจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็ ตื้น เป็นเอกลักษณ์สำคัญ ภาพนี้เป็นภาพวงแขนแล้วก็ตรงหน้าตักนะครับ ตรงนี้เป็นขี้กุที่ลงมาก่อนจับติด เส้นสายก็มีความเป็นธรรมชาติ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพ ฐานบัวกับฐานสิงห์ เนื้อพระมีความแห้งสนิท สีเป็นสีของ ปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นสีขาว ภาพนี้ก็เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ มีแหว่งมีเว้า ภาพนี้เป็นภาพของฐานล่างสุดฝั่งขวา เส้นของฐานจะเป็นเส้นคู่นะครับ เป็นลักษณะพิเศษของแม่พิมพ์นี้ ภาพนี้เป็นภาพ ฐานล่างสุดฝั่งซ้าย เส้นของฐานก็เป็นเส้นคู่เช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม บริเวณนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านในก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นเส้นของแขนขวานะครับ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นพื้นผิวในเส้นซุ้ม เนื้อมีความสูงความต่ำ มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น ส่วนด้านนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน จุดนี้เป็นจุดที่มีขี้ขุลงไปเกาะจับติด ซึ่งเป็น ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม ภาพนี้ก็เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นพื้นผิว พื้นผิวมีการงอกของปูนทั้งเป็นก้อนเป็นเม็ด แบบผิวหางกระเบน และก็งอกเป็นเส้น ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตลอดจนตรงพื้นผิว ว่ามีความสูงความต่ำ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ธรรมชาติของพระ สมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลา ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตรงนี้เป็นลักษณะของขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง ตาวัดใหม่อมรรส ปลายเจดีย์แหลมขึ้นไปติดเส้นข้างบนนี้ ซึ่ง ตาวัดแบบนี้ บางท่านก็บอกว่าเป็นตาวัด ที่เป็นพระแท้ แต่ความจริงตาวัดใหม่อมรสหรือสีสันของน้ำหมึก ไม่ใช่เป็นตัวที่เราต้องนำมาตัดสินว่าพระองค์ไหนจะแท้หรือจะเก๊ ตาวัดใหม่อมรส จะมีหลายอันนะครับ และก็มีคนปั๊มหลายคน เนื่องจากพระในเจดีย์ เปิดกูออกมาก็มีจำนวนหลายหมื่นองค์ ดังนั้นตาวัด จะต้องมีหลายอัน ส่วนตาวัดบางอันก็อาจจะไม่มีลักษณะแบบนี้ ก็เพราะว่า ตาวัดถูกทำด้วยมือคน ไม่ได้ทำด้วยเครื่องจักรนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงสีสันของน้ำหมึก ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นสีน้ำเงินชัดเจน สีขาวๆที่เราเห็นแบบนี้เป็นลักษณะของ ขี้กุแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับนะครับ พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สิ่งที่เราเห็นนี้ ต้องใช้เวลาที่นานถึงจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ใบหน้าแบบนี้ถือว่าเป็นใบหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ มีรอยปริรอยแยก ตรงรอยปริรอยแยกนี้ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด สิ่งที่เราเห็นนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไม่ใช่มนุษย์ทำนะครับ พระองค์นี้มีลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เส้นสายต่างๆจะค่อนข้างเล็กนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าอก แล้วก็เนื้อตรงหน้าอกก็มีการงอกของปูนเป็นเส้น คนที่ ชอบพระสมเด็จ บางขุนพรหมเจอลักษณะแบบนี้ก็ สนใจนะครับ เพราะว่า เป็นลักษณะของ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ไม่ใช่เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับ เนื้อไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราก็เห็นความสูงความต่ำ เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย เพราะว่า เราเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เน้นในเรื่องของความเก่า พระสมเด็จที่มีธรรมชาติ อย่างชัดเจนถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่า มนุษย์ทำขึ้นมาแค่ ปั๊มแม่พิมพ์เป็นองค์พระออกมา หรือมีการถนอมเนื้อพระไว้ แต่สิ่งต่างๆที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นความสูงความต่ำ หรือเส้นสายที่มีความพลิ้วบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ถือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างขึ้นมา ตามขอบตามมุมก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ เพราะว่า จุดเหล่านี้จะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ถ้าองค์ไหน ไม่มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคหรือพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลัง อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่านะครับ ถ้าองค์ไหน ขอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระเก่า หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เมื่อเราดูตามขอบเสร็จก็ต้องมาดูตรง เนื้อหานะครับ พระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง เนื้อหาต้องมีความสูงความต่ำสิ่งเหล่านี้เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ด เม็ดไหนที่งอกขึ้นมาก่อน ก็จะสูงกว่า เม็ดที่งอก ขึ้นมาทีหลัง ทำให้ผิวพระสมเด็จ มีความสูงความต่ำ สิ่งเหล่านี้ต้องใช้ระยะเวลาที่นานนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมต้องมีความชื้นสูง มีน้ำในอากาศเยอะ พระองค์นี้ ถูกปั๊มตาวัดด้วยหมึกสีน้ำเงินนะครับ ในขณะปั๊ม เนื้อพระก็มีความแห้ง เพราะว่าเส้นสายต่างๆที่เราเห็น ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ความเก่าทำให้สีสันต่างๆ แปรเปลี่ยนไป ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม เนื้อพระ สีที่เราเห็น จะเป็นสีน้ำตาล สิ่งเหล่านี้ ก็มีเฉพาะ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ดังนั้นจึงสามารถยืนยันได้ว่า สภาพแวดล้อมในการเก็บ ก็เป็นตัว ทำให้สีสันขององค์พระ เกิดขึ้น และก็แตกต่างกันไปนะครับ พระสมเด็จเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ดังนั้นเราจึงเอา คำพูดจากคนโบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น แล้วก็ นำเอาคำพูดนี้ มาใช้พิสูจน์ ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย นั่นก็คือ การเช็คอายุแคนไซต์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ หยดน้ำยา เช็คอายุแคนไซต์ ตรงตำแหน่งที่ ไม่ค่อยมีความสำคัญ นั่นก็คือตรงมุมด้านล่างนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง มีน้ำหมึก ปั๊มติดหรือเปล่า ตรงนี้ก็มี ลักษณะของน้ำหมึกปั๊มติดเล็กน้อยนะครับ เราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ น้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมา บริเวณนี้เป็นบริเวณนอก องค์พระนะครับ น้ำยาก็ยังเกาะเป็นเม็ด บอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และก็มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จ เราก็ต้องเช็ดน้ำยาออก หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ มีอายุเก่าถึงยุค และก็เป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย จะมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไรนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เป็นพระที่ดูง่าย ที่โขบก็ลงเกาะจับติดพอประมาณ เส้นสายต่างๆถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง แต่ก็ยังเป็นเส้นสายที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เราศึกษาพระที่มีอายุเกิน150ปี เราศึกษาพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ดังนั้นเราต้องเน้นในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และก็ เน้นในเรื่องของความเก่า ที่กุกก็มีสารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะครับ ก้อนนี้น่าจะเป็นมวลสารนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมโดยเฉพาะ กรุใหม่ เป็นพระที่มีความคลาสสิก แต่ละองค์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่แตกต่างกันไป แล้วก็เป็นลักษณะที่ มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้ เส้นสายที่ ขยุกขยิกมีความพลิ้ว บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ก็เป็นเส้นสายที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ถ้าเราศึกษาพระสมเด็จ แบบสายอนุรักษ์ก็คือ เน้นในเรื่องของ เนื้อหามวลสาร เน้นในเรื่องของความเก่า เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้พระแท้มาครอบครองบูชา แล้วก็ในอนาคต ก็จะไม่เป็นภาระของลูกหลาน ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระสมเด็จ ที่ศึกษาในเชิงอนุรักษ์นี้ สามารถพิสูจน์ได้ โดยทั้งพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือพิสูจน์จาก หลักธรรมชาติวิทยา หรือพิสูจน์ ตามประวัติศาสตร์นะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เป็นหนึ่งในแม่พิมพ์เส้นด้ายที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็นพระที่มี ความงดงามคลาสสิก ธรรมชาติชัดเจน เป็นพระที่ ทรงคุณค่านะครับ ใครได้ครอบครองพระสมเด็จ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรม แล้วก็มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ